กลับมาพบกับคุณหมอเฟิร์นอีกแล้วนะคะสำหรับในหัวข้อวันนี้นะคะ มีลูกค้าแล้วก็ผู้ชมทางบ้านเขาสงสัยว่าอย่างกรณีที่ถ้าสัตว์เลี้ยงอะค่ะได้รับยาพิษเข้าไป
อืม
คือเราจะช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงก่อนได้บ้างคะ
อืมก็ในส่วนของพวกสารพิษอะไรเงี้ยนะคะมันจะมีแบบเยอะมากหลายหลายรูปแบบอะไรเงี้ยแล้วก็หลายชนิดซึ่งบางตัวมันอาจจะเหมือนต้องรักษาเฉพาะทางหรืออะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่สารพิษที่สัตว์จะได้รับเข้าไปอะทางหลักๆที่จะได้รับก็อาจจะมีประมาณสัก2-3ทางนะคะอันแรกก็คืออาจจะเหมือนไปสัมผัสโดนอะไรเงี้ยค่ะโดนสารพิษชนิดนั้นแบบเปื้อนผิวหนังอะไรเงี้ยนะคะซึ่งอันเนี้ยเบื้องต้นอ่ะเจ้าของสามารถแบบปฐมพยาบาลช่วยเหลือในเบื้องต้นได้นะคะซึ่งถ้ามันเป็นแบบสารพิษสารเคมีอะไรที่มันเปื้อนผิวหนังแล้วเป็นอันตรายอะไรเงี้ยค่ะเบื้องต้นเราก็จะแนะนำให้พยายามล้างออกนะคะด้วยแบบน้ำอุ่นแต่ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยิ่งทำให้แบบยิ่งดูดซึมทางผิวหนังได้เร็วอะไรเงี้ยนะคะก็ให้พยายามแบบล้างออกด้วยน้ำอุ่นก่อนอะไรเงี้ยค่ะเราก็อาจจะใช้แบบพวกแชมพูของสัตว์อะไรเงี้ยค่ะคืออาบน้ำฟอกเพื่อล้างเอาสารพิษอันนั้นนะออกหรือสารเคมีอันนั้นนะออกจากตัวให้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็แนะนำว่าให้รีบพามาโรงพยาบาลนะคะแล้วก็อาจจะต้อง พยายามดูหรือถ่ายรูปอะไรเงี้ยมาด้วยว่าไอสารชนิดนั้นน่ะคือสารอะไรที่เขาแบบโดนหรือสัมผัสไปอันนี้คือเจ้าของสามารถที่จะให้การช่วยเหลือได้ก่อนที่จะพามาโรงพยาบาลนะคะ
ค่ะแล้วอย่างที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ทุกคนคือถ้ากินยาพิษไม่ว่าจะ
อืม
โดนวางยาหรือน้องเผลอไปกินเข้ามาตอกไข่ใส่ปากทุกเคส อันนี้คือถูกต้องไหมคะเป็นวิธีที่ถูกต้องไหม
ถ้าในกรณีที่เขาเหมือนแบบไปได้รับสารพิษมาจากการกินอะไรเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ว่าเขากินสารพิษอะไรด้วย
อืม
นะคะส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติเป็นพวกแบบยาพาราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็แนะนำว่าอาจจะต้องรีบพามาแล้วเพราะว่าอันเนี้ยหมออาจจะต้องเหมือนแบบถ้ากินไปไม่เกิน3ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำให้เหมือนทำการกระตุ้นให้อาเจียนออกมาให้เอายาอันนั้นนะออกมาหรือว่าสารอันนั้นนะออกมานะคะซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะต้องให้คุณหมอเป็นคนทำนะอาจจะต้องมีการแบบฉีดยากระตุ้นให้อาเจียนอะไรเงี้ยหรือว่าอาจจะต้องมีการวางยาซึมเพื่อที่จะสอดท่อเข้าไปแล้วก็ล้างท้องเอาสารอันนั้นเนี่ยออกมานะคะแต่ว่าถ้าเป็นสารเคมีสารพิษบางอย่างอย่างเช่นพวกสารที่มันเป็นพวกเป็นกรดมากๆหรือว่าเป็นด่างมากๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราจะไม่แนะนำให้กระตุ้นให้อาเจียนนะคะเพราะว่ามันจะยิ่งแบบทำให้
ค่ะ
ระคายเคืองตัวหลอดอาหารด้วยกระเพาะอาหารด้วยมีโอกาสที่มันจะเป็นแผลหรือว่ามีโอกาสที่จะทะลุได้ถ้ายิ่งเรากระตุ้นให้มันย้อนกลับมาอันนี้เราก็จะแนะนำว่าให้ป้อนน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ป้อนเป็นนม นะคะเพื่อที่จะให้มันเจือจางอะไรเงี้ย แต่ในส่วนของไข่ดิบอันเนี้ยก็อาจจะแนะนำว่าเป็นน้ำหรือเป็นนมดีกว่าในกรณีที่ได้รับแบบพวกสารที่เป็นกรดหรือว่าเป็นด่างรุนแรงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นสารพิษอื่นๆอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องเหมือนให้การช่วยเหลือหรือรักษาแบบตามอาการด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าบางตัวอาจจะมีผลต่อพวกระบบประสาททำให้ชักอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องแบบรีบพามาโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ยาเพื่อรักษาตามอาการด้วยแล้วก็สารพิษบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็ต้องมียาที่ให้เพื่อรักษาหรือว่าลดความเป็นพิษโดยเฉพาะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ฝากช่องทางนี้ละกันนะคะ Jusco Pet นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะคะ
หรือว่าใครที่มีคำถามแปลกๆหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงช่องของเราเปิดโอกาสให้ทุกคนเป็นเพื่อนกับคุณหมอถามมาได้เลยนะคะโอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ